งงกับแอป ช้อปปี้ ว่ะ นี่นะ เข้ามาที่โค้ดลด 50% สำหรับลูกค้าใหม่ เงื่อนไข ใช้โค้ด นี่มีน้ำมันตัวที่เราอยากได้ แล้วก็กดเข้าไปซื้อ
ไก่ยังไม่หมด
ซื้อโดยใช้โค้ด เอาแค่ 7 ลิตร รถเราวีคอร์ส 8 ลิตรนะ แต่เติมทีไรเติมเปลี่ยนทีไรเปลี่ยนได้ 7 ลิตรทุกที โค้ด เลือกโค้ดส่วนลด กดโค้ดอะไรเพิ่มไม่ได้แล้วนะ <coughs> เราเลือกโค้ด ช้อปปี้ 300 เป็นราคานี้ วิธีการชำระเงิน เก็บเงินปลายทาง ตุ้งแต่งตุ้งแต่ง ขออภัย ไม่สามารถซื้อสินค้าในโปรโมชั่นนี้ได้ กรุณาเลือกซื้อโปรโมชั่นอื่น ก็กูเข้ามาในโค้ด แล้วมึงก็บอกว่ามีสินค้านี้ให้เลือก แล้วมึงก็บอกว่าใช้ไม่ได้ เสียเวลาไหมเนี่ย หลอกกันปะเนี่ย ยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจ ใครรู้อธิบายที
ใส่แล้ว เดี๋ยวไปใส่